รู้ได้ยังไงว่ากันแดดตัวนี้ตรงปกไม่จกตา
จริงๆ คือเดาเอาไม่ได้เลย เพราะดูฉลากก็ไม่รู้ว่า SPF เท่าไหร่ ส่งตรวจแต่ละที่ผลก็ยังไม่เท่ากัน เราถึงต้องเลือกกันแดดที่น่าเชื่อถือ
กันแดดที่น่าเชื่อถือมีอะไรบ้าง
มีหลายเครือ อย่างเครือ L'Oreal แบรนด์ La Roche L'Oreal Vichy Kiehl's เครือ Beiersdorf อย่าง Eucerin เครือ Shiseido อย่าง Shiseido Clé de Peau Ipsa Elixir
มีตัวเลือกอื่นอีกไหม
กันแดดที่ถูกรับรองให้ขายในออสเตรเลีย
ทำไมกันแดดออสเตรเลียถึงน่าเชื่อถือ
ออสเตรเลียมีอัตราผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังสูง กฎหมายกันแดดเลยเข้มงวดมาก
แล้วกันแดดไทยไม่น่าเชื่อถือเลยเหรอ
กันแดดแบรนด์ไทยต้องเลือกตั้งแต่แบรนด์ที่ส่งตรวจ ใช้โรงงานผลิตที่น่าเชื่อถือ มีหลักแหล่ง ได้มาตรฐาน GMP ISO
การจะทำให้ SPF มันถึงมันยากมากเลยเหรอ ทำไมต้องทำมาหลอก
ยากนะทำให้ SPF ถึงแล้วเนื้อดีอะแต่ที่ทำมาหลอกอะอาจจะเพราะลดต้นทุน หรือทำสูตรไม่เชี่ยวชาญ แบบพอใส่สารกันแดดเยอะแล้วเนื้อไม่คงตัว มีเม็ดๆบ้าง มีแยกชั้นบ้าง
มีอะไรอีกไหม
โดนัทย้ำเสมอกันแดดจะปกป้องผิวเราได้ถึงจุดหนึ่ง สิ่งสำคัญ